คิดว่าน้อยค่ะ
มันก็ยังน้อยนะ
ไม่พอแน่นอนค่ะ
มันก็น้อยไปนะคะ
ถ้าเป็นเมื่อก่อนได้แต่ตอนนี้ผมคิดว่าน่าน่าจะไม่พอ
ไหนจะค่าห้องค่าน้ำค่าไฟแต่ละเดือนมันก็ไม่พอกันแล้ว
ค่ะมันน่าจะไม่พอ แล้วช่วงนี้ของมันก็แพงขึ้นนะคะแค่หมื่นห้ามันไม่พอกินหรอก
ตอนนี้ทุกอย่างมันก็ขึ้นไปหมดใช่ไหมคะเราก็ต้องมาวางแผนการใช้เงินให้ละเอียดกว่าเดิมค่ะ <laughs> ตั้งแต่เปิดไฟเลยค่ะ
ก็มีค่ารถแล้วก็ค่าอาหารอย่างเงี้ยค่ะก็ยังไม่รู้ว่าพวกวินมอไซค์เนี่ยเขาจะปรับเพิ่มหรือเปล่าเพราะว่าน้ำมันก็ปรับตัวขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
ก็มีค่าเดินทางแล้วก็มีค่าอาหารในชีวิตประจำวันอย่างเงี้ยค่ะมันก็เพิ่มขึ้นบางเดือนก็ไม่พออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ากินตกมื้อละร้อยก็คูณไปวันหนึ่งก็สามมื้อสามมื้อแล้วก็คูณไปสามสิบวันก็แค่นี้ก็ไม่พอแล้วค่ะค่าของใช้อีกจิปาถะที่ต้องใช้ในชีวิตประจำวันค่าป้าข้างบ้านฝากซื้อของนี้อีกค่ะ
ค่าหออย่างเงี้ยค่ะแบบบางทีเราออกไปข้างนอกใช่ไหมเราแบบอยู่หอก็ต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟเองอะไรเงี้ยแล้วก็ค่าเสื้อผ้าบางทีมันแบบก็ต้องเปลี่ยนอะไรเงี้ย
ก็จะน่าจะเป็นเรื่องเอ่อของค่าเดินทางนะครับแล้วก็ค่าค่าอาหารครับผม
ส่วนมากน่าจะหมดไปกับพวกของกินแล้วก็ค่ารถค่ะแล้วก็พวกของใช้ที่จำเป็นต้องใช้พวกสบู่แชมพูอะไรอย่างเงี้ยค่ะยาสีฟันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จำเป็นอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยหมดไปเยอะแล้วก็พวกอาหารเนี้ยค่ะพวกแม่ค้าเขาอาจจะต้องปรับราคาขึ้นอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าต้นทุนเขาสูงขึ้น
ค่าใช้จ่ายที่เราจ่ายไปอ่ะมันเยอะกว่าที่เรารับไม่พอเฉพาะค่าแรงขั้นต่ำมันก็ไม่พอค่าใช้จ่ายแล้วยิ่งของแพงขึ้นมาอย่างนี้รับรองได้เลยว่าความเป็นอยู่ยิ่งลำบากขึ้น
รู้สึกว่าไม่น่าเหลือค่ะไม่น่าเหลือพอ
ประมาณห้าร้อยอย่าง
ห้าร้อย
ถ้าแบบถ้าถ้าแบบว่าถ้าแบบใช้ค่านู่นค่านี่อะไรเงี้ย
ไม่น่าจะเหลือมั้งค่ะ
หนึ่งพันถึง หนึ่งพันห้าร้อยเนี่ยถือว่าเก่งนะครับ
อาจจะพันหนึ่งค่ะสองพันเนาะ
ก็ถ้ารู้จักแบ่งใช้เงินมันก็อาจจะมีเหลือบ้างแต่มันก็ต้องประหยัดมากๆอะค่ะ
น่าจะเป็น สองหมื่น นิดๆอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า หมื่นห้าพัน ไม่น่าจะเพียงพอต่อการใช้ชีวิตประจำวันอย่างเงี้ยค่ะ
หมื่นห้าพัน มันยังน้อยไปแล้วยังไม่รวมค่าหอค่าอะไรนะคะใน หมื่นห้าพัน นี้ก็รู้สึกว่าเดือนหนึ่งก็น่าจะหมดเยอะอย่างเงี้ยค่ะอยากให้สตาร์ทแบบ สองหมื่น up up อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าเอาเอาที่หนูอยากได้นะหนูรู้สึกว่าประมาณ สามหมื่น up แล้วช่วงนี้ของมันก็แพงขึ้นนะคะแค่ หมื่นห้าพัน มันไม่พอกินหรอกบางทีก็ต้องเลี้ยงดูพ่อแม่ด้วยอย่างเงี้ยค่ะแล้วแบบเราก็ต้องเลี้ยงดูตัวเองด้วยอย่างให้พ่อแม่ไปแบบคนละหมื่นอย่างเงี้ยเราก็ยังมีของตัวเองหมื่นนึงใช่ไหมแต่ถ้าหมื่นห้าคือแบบแค่เรากินเองอะยังไม่พอเลยเราจะไปให้พ่อแม่ได้ยังไง
น่าจะ สี่หมื่นอัพสี่วีควีคละหมื่น
เผื่อไม่สบายเผื่ออนาคตค่าใช้จ่ายปัจจุบันแบ่งให้ พ่อแม่อีกอะไรเงี้ยค่ะ
เรียนจบด้านนี้เงินเดือนมันก็ต้องสูงประมาณนึง
เพราะว่าเสียค่าเรียนไปเยอะ
ใช่
ไม่ต่ำกว่า หมื่นเจ็ดพัน อะค่ะ เพราะว่าทุกอย่างมันก็ขึ้นไปหมดแล้วค่ะ
ถ้าเป็นยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ ผมคิดว่าน่าจะอยู่ที่ สองหมื่น บาทถึงจะเพียงพอ
เอากันอย่างนี้แล้วกัน เอาตัวเลขมายันกัน วันนี้ค่าแรงขั้นต่ำ สี่ร้อยถึง สี่ร้อยยี่สิบห้า เราคิดว่าสมเหตุสมผลเป็นอย่างยิ่ง อาชีวะ วันนี้พรรคพลังประชารัฐบอกว่า หมื่นแปดพัน ต่อเดือน ไม่สูงเกินไปเลยครับ
พูดถึงปริญญาตรีที่น่าจะมีเป้าหมายได้ว่าที่ประมาณ สองหมื่น บาท